วันนี้เชฟมาทำ Thai garlic prawn ครับเป็นกุ้งผัดกระเทียม ก่อนอื่นกุ้งที่เราใช้ส่วนใหญ่เราก็จะผ่าหลังแล้วเอาเส้นดำออกแต่วันนี้จะมีทริคเราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมแทงไปที่ส่วนหางของเขานะฮะแล้วเราก็ค่อยๆใช้มือหรือใช้ที่คีบดึงออกมา เราจะหมักกุ้งเราก็จะเอาผงต้มยำโรโบใส่ลงไปในโบ พร้อมกับน้ำมันแล้วก็จะหมัก คนให้ละลายแล้วเดี๋ยวเราจะเอากุ้งใส่ลงไปหลังจากที่ซอสต้มยำนะเหลวดีแล้วเราก็เอากุ้งใส่ลงไป วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะทำเครื่องต้มยำกุ้งให้มีความเข้มข้นพร้อมๆกับเนื้อกุ้งนะหรือว่าเป็นอาหารอื่นๆที่เราจะต้องการทำเมนูนี้นะฮะเราใช้วิธีหมักนี้เดี๋ยวเราจะมาผัดพร้อมกับทำผัดกับกระเทียมกับพริกแห้งนะใส่ลงไปครับผม หลังจากที่เราหมักกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะมาผัด Thai garlic prawn นะเป็นกุ้งกระเทียมกระเทียมวันนี้เราก็ใช้แบบกระเทียมกลีบเล็กก่อนอื่นเราใส่กระเทียมลงไปผัดก่อน หลังจากที่เราผัดกระเทียมหอมแล้วก็เหลืองสวยดีแล้วเราก็จะใส่พริกตามลงไป ระหว่างที่เราใส่พริกแห้งๆลงไปแล้วเราก็จะใส่กุ้งที่เราหมักกับซอสต้มยำแล้วก็ตามด้วยเห็ดฟาง พอกุ้งเริ่มสุก เราก็ใส่ผักชีล้อม พร้อมใบมะกรูด แล้วเราก็ปิดไฟนะฮะพร้อมเสิร์ฟครับ หลังจากที่เราเอากุ้งใส่ในภาชนะพร้อมเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยผักชีนะฮะเป็นช่อๆเอาไว้แล้วสำหรับท่านผู้ใดที่ชอบยังรสเปรี้ยวๆนะเราก็จะใช้มะนาวนี่หวานลงไปสักซีกหนึ่งเพื่อความจี๊ดจ๊าดของรสชาติเมนูนี้ก็เสร็จแล้วครับเสิร์ฟพร้อมกับข้าว5สายพันธุ์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ
Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอให้แฟนๆ รายการนะคะ ยิ่งสุขสโมสรและรายการมือโปรโชว์ปรุงนะคะ มีความสุขมากๆ ตลอดปี 2026 นี้นะคะ